โอเคนะ ไปจะเจาะเสร็จก็เดินเที่ยวสบาย แป๊บเดียวจับ ง่าย
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วเราจะใส่หัวใส่หัวเนี่ย
จริงอ่ะ อุ้ยตายแล้ว
<laughs> เป็นไงไม่รู้สึกตัวเลย
นั่นดิ
ก็พี่บอกแล้วไงว่าไม่เจ็บหรอก
พี่เจาะเก่งอ่ะ
คนที่ว่ากลัวเจ็บคือเขาคิดไปเองไง
อืม
พี่เจาะเร็วปึ๊ดเลย ดีมากเลยพูดออกสื่อเลยว่าไม่เจ็บ
อืม หนูกลัวมากเลยทำใจอยู่นาน
<laughs> นะ
พี่เก่งมากเลย
พอเจาะไปแล้วว่าโอเคเลยใช่ไหมเลือดก็ไม่มีเห็นไหมล่ะ ตรงเปียเลย นี่ก็อยู่ที่เรารักษาให้ดีนะ เป็นเกลียวละเอียดมันใส่ก็ใส่ง่ายถ้าหลุดก็หลุดง่ายพยายามเวลาตื่นนอนมาพยายามหมุนหมุนดู
ค่ะ
อย่าไปหมุนให้แน่นเกินนะเดี๋ยวเกลียวมันเสียประมาณพอตึงๆ อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะปิดตรงนี้พอดี เนี่ยไอ้แสบแล้วนะแอลกอฮอล์ เวลาอาบน้ำน้องก็เช็ดอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาอาบน้ำก็เช็ดปากแผลตลอดนะบนล่าง นะแล้วก็ข้างในเช็ดให้มันแห้งตลอดเพราะว่าอย่าให้มันอับตรงนี้ถ้ามันมีน้ำมีอะไรขังมันจะอับ
โอเค
โอเคนะ
ค่ะ